ยินดีต้อนรับเข้าสู่การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ประวัติส่วนตัว ชื่อจ่าสิบตรีวิษณุบุญสอน เกิดเมื่อวันอังคารที่ เก้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปี สิบเอ็ด เดือน ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ หกสิบสี่ หมู่ที่ สิบ บ้านโคกถม ตำบลบัวแดง อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านโคกถม พิสิทธิพิทยาคาร ตำบลบัวแดง อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนปทุมรัฐพิทยาคม ตำบลบัวแดง อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาวิชาดนตรีศึกษา คณะครุศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติการทำงาน เคยเป็นครูอัตราจ้าง โรงเรียนโพนสูงประชาสรรค์ โรงเรียนบ้านหนองคูโคกเพก เคยดำรงตำแหน่งพนักงานราชการครูผู้สอน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด จังหวัดยโสธร เคยดำรงตำแหน่งครูกศน.ตำบล กรมส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบุรีรัมย์ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนบ้านโนนสูงวังขอนจิก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขตสาม หน้าที่ที่รับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนในรายวิชา ดนตรี ศิลปะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปฏิบัติหน้าที่กลุ่มบริหารงานวิชาการ งานสคูลมิส และงานอื่นๆ ปฏิบัติหน้าที่กลุ่มบริหารงานทั่วไป งานประชาสัมพันธ์โรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ผลงานในระยะเวลา หก เดือน ก่อตั้งวงโยธวาทิตประจำโรงเรียน สามารถบรรเลงเพลงชาติไทยในทุกเช้า และงานอื่นๆ ก่อตั้งวงโปงลางประจำโรงเรียน เพื่อสืบสานวัฒนธรรมพื้นเมืองอีสาน ตัวชี้วัดในการประเมินที่หนึ่ง วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความรู้ ความเข้าใจ และการประพฤติปฏิบัติตน ตามข้อปฏิบัติทางวินัย และไม่ฝ่าฝืนข้อห้ามตามที่กำหนดไว้ ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนนับถือ และจารีตประเพณีของสังคม ประพฤติปฏิบัติตน ตามมาตรฐานการปฏิบัติงานและจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความรู้ ความเข้าใจ และดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งของผู้เรียน เพื่อนร่วมงานและสังคม ประพฤติปฏิบัติตนโดยมีจิตสำนึก ความรับผิดชอบต่อผู้เรียนและวิชาชีพครู ตัวชี้วัดที่สอง การจัดการเรียนการสอน มีความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดผลการเรียนรู้ มีความรู้ความเข้าใจในการจัดหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เกิดกระบวนการเรียนรู้ กระบวนการคิด และสอดคล้องมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดผลการเรียนรู้ มีความรู้ความเข้าใจและมีความสามารถในการเลือกหรือสร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่สาม การบริหารจัดการชั้นเรียน มีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถจัดสภาพแวดล้อม และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีความปลอดภัย และมีความสุข มีความรู้ ความเข้าใจ และสามารถดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยเรามีกลุ่มไลน์ของแต่ละชั้นเรียน เพื่อที่ติดตามข่าวสาร ติดตามนักเรียนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีความรู้ความเข้าใจ และทักษะการจัดกิจกรรม ที่เกี่ยวกับการอบรมบ่มนิสัย ให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม ตัวชี้วัดที่ สี่ การมีส่วนร่วมการพัฒนาในสถานศึกษาและชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีความรู้ความเข้าใจในการทำงานเป็นทีม และสามารถปฏิบัติตนในการทำงานเป็นทีมให้สำเร็จ เพื่อเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนาสถานศึกษา มีความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษา และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม
Audio preview.
มีความรู้ความเข้าใจ เห็นความสำคัญ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนรู้ ตามหลักการของชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ ห้า ทักษะการใช้ภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัล มีความรู้ความเข้าใจและทักษะการใช้ภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อพัฒนาตนเอง มีความรู้ความเข้าใจ สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อพัฒนาผู้เรียน สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการสื่อสารในการปฏิบัติงาน
Audio preview.
ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยของจ่าสิบตรีวิษณุบุญสอนภายใต้การบริหารงานของนายชัยณรงค์ศรีสุวรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนสูงวังคอนจิก ขอขอบพระคุณครับ